โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ ฝนตกด้วย เดี๋ยวนี้มาปั้นนาเรื่องถ่ายแล้ว ถ่ายอันนี้อันเดียวพอ <laughs> 10 ไร่ครับสร้างมาล้าเสร็จไปหมดแล้ว ลมครับลม เดี๋ยวผมให้น้องครับ6 ซ่องเอา มีบางคนอยากดู6 ซ่องปั้นมั้ง6 ตู้ปั่นดู6 ตู้ปั่นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวขับคันนี้ที ถ่ายคลิป สักแป๊บเอาคันนี้ถ่ายคันนี้มั้ง โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนคันให้น้องห้องขับก่อน โอเคครับมาให้น้องห้องลองแล้วอ่ะ เดี๋ยว6 ตู้อยู่นี้ เดี๋ยวให้คนอยากเจอดู6 ตู้ครับโอ้6 ซ่องจัดให้ ใส่ใบปั้นของมันแล้วนะที่พ่อไปต่อ ใบที่มัน เกยกันนะครับแล้วท่อเดิมด้วยแต่แค่สปริงตัวหนึ่ง มีแต่คนถามว่า คันไหนดีก็กัน ผมบอก ที่ผม มีสองคันนะผมบอกเลยมันดีทั้งคู่ครับโอ้โหดูฝนเลยทุกคน ดีทั้งคู่ครับ แต่แค่มันดีคนละแบบ คันโน้น ขับสบายครับ ไม่เมื่อยไม่อะไร คันนี้ ขับมันครับ ดีดลมดีแต่เมื่อยหน่อยเหยียบคลัตช์ครับ คันนู้นคันน้ำมันคันนี้คันแห้ง6 ศูนย์คันแห้งนะครับไม่ใช่คันน้ำมันคันนู้นนะคันน้ำมันมันลื่นหน่อย มันจะดีดตัวสู้6 ศูนย์ไม่ได้ครับ6 ซ่องอ่ะ เพราะมันเป็นคันน้ำมันน้ำมันใช้ให้น้ำมันไฮดรอลิกทั้งคันครับ แต่6 ศูนย์นะ ใช้คันแห้งครับดีดดีครับดีดตัวดีเหยียบคลัตช์ปุ๊บดีดปั๊บเลย คันนี้ก็เหยียบคลัตช์แล้วมันดีดช้าครับมันต้องแบบรอหน่อย แต่คันนี้ขับสบายครับเกียร์จัดเทิร์น เงียบๆครับท่อเดิม <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ มันไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกข้อเสี่ยงนะ มันคือตอนนี้ยางอะ ใส่ยางเดิมครับน้ำสัมผัสมันน้อยสู้ยางบ้างนู่นไม่ได้ น้ำสัมผัสมันเยอะกว่าแล้วก็มันเป็นยางบ้างครับเป็นดอกอันนี้มันไม่มีดอกครับมันดอกเดิมครับมันลื่น ฝนตกฝนตก มันลื่นครับมันเปลืองน้ำมันถ้าเจอลมๆเงี้ยหน้าซ่องอะลมครับมันลื่นครับ รอบตอนที่มันวิ่งอ่ะมันรอบมันจะ มุ่นไปประมาณรอบครึ่งครับรอบครึ่งถึง2รอบอ่ะถ้าลมมากๆ2รอบเนี่ยทุกคนเปลืองน้ำมันครับฟรีทิ้ง สู้คันนู้นไม่ได้ครับยางบัง ไม่มีฟรีทิ้งครับ แต่คันนี้ฟรีทิ้งถ้าเจอลมๆมานะมีก็มีใบพายช่วยครับช่วยได้ นี่ปลายรอบประมาณ 1,800 1,900เนี่ย ฝั่งเสี่ยงเครื่องเนี่ย1,800 1,900 2,000ครับ ดูอาฝนที่สุพรรณ ตอนนี้ตกเกือบทุกวันครับแต่ตกไปปล่อยๆนะ เมื่อวานไม่ตกครับ เสียงนิ่มๆแต่น้ำอันนี้เยอะไปหน่อยครับน้ำเยอะไปไม่ดีนะทุกคน เห็นไหมฮะไปนิ่มๆครับพกซ่องมัน จะเรียกว่าไงดีไม่ต้องไปเปรียบเทียบข้อดีครับ มันมีอยู่แล้วข้อดีข้อเสีย แต่มันต้องใช้ไปเรื่อยๆครับเราจะได้เอามาเก็บมาดูว่าข้อหน้าเนี่ยอันไหนข้อดีเนี่ยข้อเสีย แต่ผมว่ามันก็ไม่มีนะข้อดีข้อเสีย <laughs> พูดไงดีวะ มันดีอะรถมันดีของมันอยู่แล้ว ไอ้เสียมันต้องเสียอยู่แล้วครับปกติ โธครับซื้อมารถไม่ให้เสียเลยก็ไม่ต้องนะครับ <laughs> ใช่ไหม เนี่ยรถพ่มปีกว่ายังไม่เป็นไรเลยพกซ่องเนี่ยใช้ตลอดใช้งานปกติครับ ไถปั้นดัน ทุกอย่างสักนา ลมๆติดมาแล้วติดมาหมดแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นอะไร รถอยู่ที่คนดูแลครับ บอก ใช้มาซื้อไม่เท่าไหร่พังแล้วนั่นแหละคนขับอย่างนั้นครับพังอยู่แล้ว ของผมว่าไม่ใช่ว่าดีนะ เนี่ยออกมาปีที่แล้วอะ ประมาณ3 เดือนอะตอนผมดันอะซีลกระบอกหน้ารั่วนะครับ ซีลกระบอกดันนะ ผมต้องเปลี่ยนไปอะไปซื้อห้องแถมไล่บ้านเลยเป็นพันเลยบอกไปชุดหนึ่ง ซื้อแยกก็ไม่ได้ครับเนี่ยคานกระบอกคานหน้านะ รั่วครับน้ำมันรั่วก็ต้องเปลี่ยน ถึงจะไหม้มันก็ต้องมามันมีปัญหาของมันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีปัญหาก็ดีไป เปลี่ยนไปแล้วครับ ไปซื้อซีลแมคโครใส่เอาห้องเก่าห้องเดิมไปเทียบทอดไปเทียบ ขนาดผมมือหนึ่งนะเนี่ย ยังรั่วเลย คันนู้นไม่เป็นไรเลยครับอยู่ที่อยู่แล้วแต่คันด้วย ดวงดีก็ดีไปครับ เพื่อนผมซื้อมานะ50นะมันออกมาใหม่พร้อมผมมาเลยปีที่แล้ว มันบอกไอ้นี้ยังไอ้นี้เลยหม้อน้ำยังความร้อนขึ้นนะต้องเปลี่ยนในนั้นใหม่ครับ เขาเรียกว่าท้อหม้อน้ำมันรั่วใช่ไหมรถเพิ่งออกมายังเป็นเลยครับปกติครับ ไม่ต้องไปนั้นบอกเขานู้นไม่ดีหรอกดีครับดีหมดเลยรถไม่ดีออกมาไหม <laughs> คนเรา เอา แต่เดี๋ยวผมจะรอพี่ผมเดี๋ยวว่าจะเอาอีกสักคู่ครับอย่างบังใส่คัน6 ซ่อง จะได้คู่กันครับสบาย เก็บยางนี้เอาไว้ไถ่ครับเอาไว้ไถ่เอาไว้ดันแห้งสบายครับ เนี่ยมันดีฮะ ครับ เลี้ยวรถมันต้องหยุดรถ6 ซ่องก็มีนี่ฮะดีแค่นี้นะครับ <laughs> ขับสบายครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นิ่มด้วยถ้าเหยียบอ่ะ แต่ผมมาไม่ใช่แบบให้ใช้แต่ shuttle นะทุกคนต้องเหยียบคลัตช์ตีนมั้งนะให้มันคลัตช์แผ่นข้างล่างมันจับมั้งถึงจะเป็นคลัตช์น้ำมันแต่ต้องให้มันจับมั้งครับ ไม่ใช่ว่าใช้แต่ shuttle อย่างเดียว ต้องเหยียบช่วยมันมั้ง ฮะ ช่างเขาบอกมาอย่างนี้ เนี่ยรถผมปีกว่าแล้วเนี่ยออกเมื่อปีที่แล้วครับ ช่วงต้นปี นี้แต่ท่อเดิม ห้างพวกก็ไม่มีกระตุกอะไรนะปกติ เปิดตูดนะครับ เปิดตูดน้ำเยอะดีครับมันไม่หนักเครื่อง มันกระจายออกข้างล่างไง ไม่เหมือนปิดตูดมันดีคนอย่างว่าพูดไปได้อีกอ่ะมันดีคนละแบบ <laughs> แล้วแต่คนถนัดครับ แต่ถ้าหน้าแรกก็พูดจะปิดตูดหน้าที่แบบ เขากำลังทำหน้าแรกอะช่วงเมษานะปิดตูดดินมันตุยครับสบายปั่นง่ายอันนี้ดินเหนียวครับ คันเดียวจะเสร็จแล้วอันนี้ปั่นง่ายฮะ และใบผมไปต่อมาด้วยนะที่ผมถ่ายคลิปลงอ่ะตัวนี้ แต่รถก็ให้ไปได้ครับปกติ บางคนบอกต่อแล้วไม่ดีไม่ดีเนี่ยพวกก็ใช้ได้นะใช่ไหม เครื่องก็ไม่เห็นมีปัญหามีอะไรปกติครับ ประหยัดด้วย แต่พอผมมาขับคันนี้ที่เปลี่ยนเอาข้องเดิมโหเบาวิวเลยครับทุกคน ใบปั้นนะ <laughs> 60ขับง่ายเลย แต่หนูก็จะ เจอเหนียวๆก็จะนั่นนะครับมันจะดินมันหุ้มไปข้างในไงใบปั้นมันยาวครับเมื่อมันหุ้มดินอย่างเงี้ย มาเป็นก้อนเลยเราต้องทำใจหน่อยครับ แต่คือประหยัดเงินเนี่ย10,000อะ <laughs> โอเคดูครับเนี่ยล้อประมาณ2,000ผมเปลี่ยนสปริงใหม่แล้วไปนิ่งๆครับ ในนี้เดี๋ยวเขาตีพวกนี้รีบทำรีบทำเนี่ยเขาพ่มนายุงค้างนี่เองที่พ่มมาถ่ายคลิปเกี่ยวไว้แล้ว ให้น้องผมขับ รถไม่ได้แม่นไหมปกติอะไร เนี่ย ไปเรื่อยๆครับ60 62ดีทั้งคู่ แต่อยู่ที่เราจะเลือกใช้แบบไหน อยากให้ทนนะ60ทนแน่ครับไม่ต้องสืบเลยคัดแห้งทนอยู่แล้วครับ แต่คันนี้คัดน้ำมันก็ใช้มือเบาๆด้วยทุกคน เราการใช้งานมันอะเบาๆหน่อยเพราะมันเป็นคัดน้ำมัน มันไม่ได้ระบบเกียร์แบบคันนู้นครับ คันนู้นแบบระบบเกียร์แบบ3-4แต่คันนี้มี shuttle ไงก็ค่อยๆใช้นะครับ รถเราเองครับทนุถนอมหน่อยถึงจะจ้างรับจ้างใครก็เถอะหรือว่าแบบไปจ้างใครขับก็ว่า ไปดูรถเขาหน่อยครับ รถใครใครเขารักเนาะ <laughs> ดูแลเขาดีเขาทำงานให้เราดีเลย ไม่เสียไม่หาย เนี่ยผมก็เช็คตลอดเลยหมดน้ากันนั่นแหละพอซีลรั่วบ้างอะไรบ้างก็เปลี่ยนซีลครับซีลล้อ แต่ปกติครับรถลงน้ำเงี้ยซีลล้อทุกคันอยู่แล้วเปลี่ยนอยู่แล้วครับปกติถึงจะรู้ว่าช้ารู้ว่าไวก็ต้องเปลี่ยนครับ มันปกติเข้ามันเจออย่างเงี้ยครับลุยน้ำตลอดฟางไปอุดมั่งอะไรมั่งขี้ดินมั่ง เนี่ยไปนิ่งๆใช่ไหม รถไม่ต้องไปเร่งมากครับเร่งมากกินน้ำมัน เร่งมากกินน้ำมันครับโอ้โห ยิ่งเร่งยิ่งกินแล้วครับต้องเผาอะไม่ต้องพูดเลย ไม่ใช่ฟอดนะครับฟอดไม่กินนะเผาเดียวสบาย ถ้าฟอดต้องเผาก็กินครับกินเหมือนกันแหละ ดูฮะไปนิ่มๆใช่ไหมล็อก2,000เนี่ยครับขับใจเย็นแบบนี้ดี ถ้าห้องนาชอบครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่น้ำน้อยกว่านี้เจ้าเลยครับ60 62อะ ขายกันครับแค่62อะมันเป็นระบบ shuttle เกียร์นะ เราไม่ให้มี shuttle นี่มีเกียร์แบบ60เนี่ยเหมือนกันครับมันแค่เพิ่มแรงม้าเฉย แล้วก็มีตัวนี้ ตัวปั้นครับข้างล่างมีเพา PTO มี750กับ540กับแยก6ซ่องนะแต่60ไม่มีครับ60ใช้รอบเครื่อง ไม่มีตัวซับเพา PTO ข้างล่างคันนี้มีครับเพิ่มมา ก็เหมือน60นะอัปเกรดเป็น6ซ่องแค่นั้นแหละแต่ก็เพิ่มเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็คือทำให้มันสะดวกสบายขึ้นนั่นแหละ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนคันอื่นรุ่นเล็กรุ่น แบบ M ใหญ่ขึ้นไปครับ ก็คือสมบูรณ์แบบแหละแต่ก็อยู่ที่เราใช้ครับ ดีเลยแหละข้างล่างตรงกลางโล่ง เกียร์อยู่ริมๆครับคันนู้นตรงกลางมีเกียร์ แล้วก็จะรำคาญหน่อยถ้าคนไม่ถนัดนะอยากสบายให้ผมแนะนำ6ซ่องนู่นถ้าไม่อยากสบายคันนู้นเลยแต่ทนแน่คันนู้นนะ ทนก็6ซ่องอีก60นะคันนู้นผม5 ปีแล้ว <coughs> โอเคครับประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูเปรียบไม่ได้เปรียบเทียบนะก็คือเล่าต่อกันไปแหละ ถ้าใครสนใจก็ ดูได้ครับ เพิ่มจาก L50 ไม่เท่าไหร่เองแสนกว่า200,000ประมาณนะครับเพิ่มอีกหน่อยเราก็ได้คันที่ดีกว่าแหละแต่ว่าผมไม่ได้ว่าแบบ50 40ไม่ดีนะดีครับดีคนละแบบ แต่ให้อยู่ภาคกลางอะผมแนะนำแบบรุ่นนี้เลยรุ่นใหญ่ ดีครับ ทำอะไรง่ายแรงมันเหลือ น้ำมันถังนึงก็57 ลิตรครับเต็มถังอะ ปั่นได้ทั้งวันเลยไปเรื่อยๆนะฮะเราไปเรื่อยๆนะ คันเล็กผมเบื่อครับผมรู้อยู่ มันดีครับมันเบามันเล็กกระทัดรัดอันเล็กๆวนง่ายครับ ถ้าอันใหญ่ๆเหนื่อยหน่อยมันเวิงว้าง <laughs> ผมรู้อยู่ผมมี 5L 34อยู่ครับคันบน เนี่ยอยากดันดินแรงเรื่อยๆเนี่ยครับแนะนำ62 60แบบเราแบบลงน้ำด้วยนะลงน้ำงานแห้ง แต่ให้แบบงานไร่ไม่เกี่ยวครับไปเอา MU เลย ถ้าขายบอกไม่ชอบ62 62ครับ ไปเอา MU นะครับ พวก M ขึ้นไป M75 พวกนั้นขึ้นไปได้งานไร่เหมาะครับแต่อันนี้ เหมาะทางงานไร่งานน้ำ งานนานี่แหละ แต่ก็เข้าใจใช้เขาหน่อยนะรถ <laughs> หนักไปก็ไม่ดีครับ พอเรารู้อยู่รถเราเป็นแบบไหน สรุป62ครับปั่นเต้นอยู่คันเดียว <laughs> พวกมัวแต่ค่ายคลิป โอเคครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เรามาให้ดูว่าคนอยากดู62ปั่นนา โอ้เปียกแล้วเก่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ